นี่อันนั้นถึกนี่ไปเอาหมองจังไดครับ
ครับเอาทางคนที่มาจากมาบางบัวทองครับ
อ๋อ คนที่จะมาจากบางบัวทองที่ว่าสามตัวน่ะที่ให้สามตัวใช่ไหม
ครับครับ ครับผม
คนละห้าคันกับซอเนาะ
ได้ตัวใดก่อบนหนึ่งครับ
จ้า
ได้ตัวใดก่อบนหนึ่ง
หาซี่สองจ้ะ
หาสี่สอง
เขียนไว้ก่อนเด้อ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
จะหนึ่งแปดติดอยู่นี่อันไม่ยอมติด
นี่อันนั้นถึกนี่ไปเอาหมองจังไดครับ
ครับเอาทางคนที่มาจากมาบางบัวทองครับ
อ๋อ คนที่จะมาจากบางบัวทองที่ว่าสามตัวน่ะที่ให้สามตัวใช่ไหมอ๋อ
ครับครับ ที่เขาได้จากผลส้มอ่ะ
คนส้ม
คนส้มแดงเนี่ย
ครับ
ครับ
ที่ผมลงอยู่ผมผมน่ะเป็นคนลง
ใช่ใช่ สองสาม
ผมลง
แต่แต่
ห้าใช่
สองคลิป
วันนั้นผมผมก็เลยอธิษฐานว่าถ้าผมถูกเงินล้าน ผมจะเอาภาพยนตร์มาฉายให้ดู
อ๋อ
แก้บนไว้นะ
แก้บนไว้ครับ
แล้วก็จะซื้อผลไม้มาไหว้
ครับ
เลยได้ล้านห้า
เลยล้านห้าอ๋อ
ครับ
ได้ล้านห้า
ถูกทั้งขายวันนี้ครับ
คืนนี้คืนนี้
คืนนี้จะเอาภาพยนตร์มาให้ดูเลย
คืนนี้นันทวันมาคืนนี้
อ๋อ จะเอานันทวันมาให้ดูเลยคืนนี้ หนังห้าเรื่องใช่ไหมครับ ชื่ออะไรเนาะ
ลังสิตครับลังสิตเทพประเมิน
ละ รังสิตเทพประเมิน
ครับผม
อายุเท่าไหร่เนาะครับ
อายุห้าสิบพอดี
อยู่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่อำเภอสตึก
ยมเภอสตึก
บ้านหนองเกาะอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
ครับ เดี๋ยวผมขอเบอร์โทรหน่อย ผมจะส่งแล้วนะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
แปดสองหก
แปดสองหก
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับ
ตรงนี้นะครับทั้งทั้งตาเซทั้งตาจันและก็ปู่ย่าตายายที่ร่วมเป็นสักขีพยาน วันนี้ลูกหลานได้มาแก้บนคือได้สัญญา
ครับ
เอาไว้นะครับว่าถ้าถูกล้านล้านห้าหรือถูกหลักล้านขึ้นไปนี้จะเอาของมาเส้นถวาย แต่คืนนี้ก็จะมาแก้บนเพราะเพราะเอาภาพยนตร์มาขายให้ดูแล้วนะครับในคืนนี้แหละ
ครับ
ในในคืนนี้
ครับ
เอา ยังไงตาจันตาเซก็คงจะได้รับทราบนะครับ ว่าลูกหลานได้มาแก้บนตามคำได้ตามคำขอที่เรียกว่าได้ขออนุญาตเอาไว้ ได้ตั้งอธิษฐานเอาไว้ก็ได้รับทราบนะครับลูกหลานชื่ออะไรนะลูกหลานรังสิตรังสิตนะครับรังสิตเทพเทพประเมิน
ประเมิน
ครับ
ครับ
และครับบริวารของท่านก็มาเต็มรถทีเดียวเลยครับ และพร้อมกับเส้นไหว้ และนี่โต๊ะหมู่ของ ของรังสิตเหมือนกันโต๊ะหมู่บูชาครับ
ต้มหมูมาบูชามาถวาย ลมแรง
ที่อยู่ตรงนี้ เก้าอย่างเลยเหรอ
ครับแล้วก็แล้วก็น้ำแดงแพ็คหนึ่ง
เออเอาบอกด้วยครับผม เออน้ำแดงแพ็คหนึ่ง
น้ำเปล่าแพ็คหนึ่ง
อ่าครับมีไก่
ครับ
น้ำโชค
ครับมีไก่นำโชคมาด้วยครับเนี่ย
ไก่น้ำโชคมาด้วยครับ ไก่น้ำโชคไก่เงินไก่ทอง
โอ้ไก่นำโชคสวยครับรูปร่างสวยไก่นี่แหละไก่นำโชคเนี่ยก็ก็เห็นแล้วเนาะ
ครับ
และก็ในชุดชุดต่อไปหรือในงวดต่อไปก็ให้เป็นยังไงบนเอาเลยนะ
ครับผม
บนเอาเลยครับ
ทูบก็จะถวายไว้นี่แหละฮะสาวน้อยเพชรวัดแฟนเหรอ
อ๋อ ถ้าได้เป็นล้านอีกเจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลย
ฮะ
ถ้าได้เป็นล้านเจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลยเปล่ะครับ
แล้วก็จะเอาพระมาทำบุญให้
สภาพมาทำบุญให้ด้วย
นิมนต์พระนิมนต์พระมาทำบุญอยู่ที่นี่
อ๋อ ครับครับครับ
ครับหลักล้านขึ้น
ครับผม
เหมือนครั้งนี้
เหมือนครั้งนี้ให้เห็นชัดๆเด้อตาเซเด้อตาจันเด้อ
ครับให้เห็นชัดๆเลย
ครับ
อืม
อืมอาสาธุสาธุสาธุ
อ่ะสาธุ อนุโมทนาสาธุด้วยครับ
เห็นอย่างนออ๋อ ถ้าเห็นเลขตัวใดก็บอกมันเด้อเสียเอาน้ำผู้โชคดีนี่แหละ เดี๋ยวก็จะรอจากอ่าคนที่อยู่บางบัวทองด้วยเนาะ แกมาวันไหนก็จะได้จะได้จะได้ไปถามแก
คนที่มาจากบางบัวทองมาก็ถามเลยครับ
ครับ
เพราะว่าแกต้องได้สามตัวแน่เลย
อ๋อครับครับ แกจะมาอยู่แกบอกว่าแกจะเอาหมอ
เป็นผู้หญิงท้วมๆอ่ะ
แกจะเอาหมอลำมาลำ
แกใส่ชุดสีชมพูวันนั้น
ครับ
ใส่เสื้อสีชมพู
ใส่เสื้อสีชมพูครับเรียกตามผลไม้
เลขมาที่กล้วยก็ได้
ถ้ามองเห็นตัวแดงๆเลยเนาะให้มองเห็นตัวแดงๆชัดๆหน่อยนะ
ครับ ชัดๆเลยนะ
อ่าสักตัวหนึ่งตาเซ
ภาพยนตร์ก็จะมาให้ดูแล้วห้าเรื่อง
เอากับผู้ใดเป็นลานนี่แหละ ขอทูบไอ้ไข่ทูบไอ้ไข่
ดูไปไข่ด้วย
อ่า เดี๋ยวได้ตัวไหนเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ติดหรือยังเนี่ย
ส่องด้วยกันนะครับสำหรับทูบที่ผู้ที่ได้เป็นล้านนะครับ ที่จุดทูบไว้ก่อนเนาะจุดทูบให้โชคก่อนเดี๋ยวงวดนี้จะจุดให้อีกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุด้วยเด้อ
เลขสี่มาแล้วครับเลขสี่
มาแล้วครับเลขสี่มาแล้ว
เลขสี่มาแล้วครับมา
เดี๋ยวลุ้นด้วยกันเดี๋ยวลุ้นด้วยกัน
เลขต่อไปกำลังจะเป็นเลขเก้าหรือเปล่าเหมือนกันเลยนะเหมือนกันเลยอ่ะ บ่เก้ากับสอง ไม่เก้ากับแปด ถ้าเป็นเลขเก้าแล้วสามไม่ซัดเลยพวกเราเต็มที่
เต็มที่เลย
แค่เพชรบาง ก็เหมือนกันสองอันนี้ซัดเต็มที่เลย
เป็นเลขอะไรตอนแรกๆครับ เลขสี่ใช่ไหมครับ
ครับเลขสี่
เลขสี่ตัวที่สองอาจจะเป็นเลขเก้าเนาะ
ครับ
เป็นเลขเก้า
โอ้เลขสองมั้งนี่สี่สอง
สี่สองบ้านเลขที่เพิ่นสี่สองห้า
เอาเป็นสองหาสี่ศูนย์ บ้านเลขที่อะ นี่ไงบ้านบ้านเศรษฐีเนี่ย ครับบอกมาตรงๆเลยเด้อตาเซเลยจะเอามาจะเอาพระนินิมนต์พระมาทำบุญให้ใหญ่เลย พระเก้าลูก
พระเก้ารูป
แทนพระแพร
สาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยคุณโจ้หัวหน้าใหญ่เพิ่น
เอาเอาลุ้นตัวต่อไป
นะครับ เดี๋ยวถ้า
เออห้าอีหลีที่นั่นไม่
สี่สอง
สอง
หายหรือตัวนั้น
เต็มที่เลยเด้อ
เต็มที่เลยเด้อจังสิได้เบิ่งว่าล่ำ
อยากเบิ่งคือกันล่ะเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่
วันนี้วันนี้เบิ่งภาพยนตร์ไปก่อนเด้อห้าเรื่อง นันทวัน
คืนนี้ดูดูหนังไปก่อน คืนนี้มีนันทวันนะครับ อยู่ที่ตรงนี้
หลักกิโลตาเซ่ยายแจ่ม คนชอบเครื่องเสียงแล้ว
สี่สองแปดครับ สี่สองแปดโอ้ยขายถูก ถูกแน่นอนเลย ว่าแล้วต้องสี่สองแปด
สี่สองแปด
อัปปากกาดิ
โอ้แม่นแม่นสี่สองแปด
สี่สองแปดจริงๆสี่สองแปดจริงเดี๋ยวก่อนนะ นี่เห็นไหมเนี่ย โอ้สี่สี่เนาะ
สี่สองแปด
สี่สองแปดนะครับสี่สองแปดสี่สองแปดนะครับ คนที่ได้ล้านห้านะครับ เป็นคนจุด คนที่ได้ล้านห้าเป็นคนจุดเด้อเลขนี้ เอาไปเสียงเมืองเอาไปเสียงเมืองจุดได้แล้วสี่สองแปดเด้องวดนี่งวดประจำวันที่สามสิบ
ธันวาคม
ธันวาคมหกสี่ส่งถ่ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ปังปังเฮงเฮงรวยรวยๆสุขคนเด้อสาธุสาธุสาธุนี้นะครับ เย็นนี้มาดูหนังกันเด้อมาเบิงหนังกันมาเบิงนันทวันมาเบิงนันทวัน
นันทวัน
นี่จ้างมาด้วยผู้นี้แหละครับเพิ่นได้ล้านหานี่
ครับ ครับหลังสิทธิเทพประเมิน
ลังสิตเทพประเมินนะครับ
บ้านหนองเกาะ
เดี๋ยวก่อนเด้อนี่ผมเอาอันนี้น้ำเนี่ยนี่อะถ่ายทอดสดอภิไอ
เบื้องหนังน้ำกันเด้อครับมานี่
อาบอก อ่า
ของนันทวันครับห้าเรื่องแจ้งคาตาเลยครับ
นันทวัน หาเรื่องแจ้งค่าต้า นี่เพิ่นได้มาเพิ่นได้ได้ล้านหานะครับ
ได้ล้านห้า
ได้ล้านห้านะครับ ถูกสามตัว
บ้าน
ได้ล้านหา
บ้านหนองเกาะอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์
อยู่บ้านหนองเกาะ
ครับ
อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
นี่นะครับ เพิ่นได้ล้านหาเด้อ อ๋อขอบคุณหลาย
สองสามห้าไม่ต้องกลับ
สองสามหาบ่ต้องกลับตรงๆเลย ทั้งโตดทั้งเท่ง โอ้
สามห้าสองตัวอีก
มือแรงเบื้องหนังน้ำกันครับ มือแรงเบื้องหนังน้ำกันเด้อนี่ถวายตาเซ่นะครับเพิ่นได้จากอ่าพี่อ่าที่อยู่บางบัวทอง เพิ่นบอกเนาะ
เบิ่ง YouTube
เบื้อง YouTube นะครับอ่ะขอบคุณหลาย ๆ พี่ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ขอบคุณหลายอ่ะรวยรวยเฮงๆต่อไปงวดหน้าเอาอีก งวดหน้าโดนอีก งวดหน้าโดนอีก เพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งช่อง YouTube เด้อครับ เด้อ Khon Surinทร์TV นะครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งจากคนสุรินทร์ทีวีนี่ล่ะได้โชคได้ลาภใหญ่เพิ่นว่านะครับ อืมเพิ่นดูทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวี ถ้าใครกดแล้วก็ที่ผมลงไว้นะครับ สาวใหญ่ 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 บางบัวทองนะครับ ที่บอกเลขตรงๆเลยครับผู้ใดลอง search ทั้ง YouTube เบิ่งนะครับ สาวใหญ่บางบัวทองนะครับ ที่ออกเลขที่บอกเลขนะครับ ที่ผมลงไว้ทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ เด้อใครจะมาดูนันทวันภาพยนตร์มาดูได้นะครับ ที่ศาลตะเซศาลตะจันแล้วก็หลักกิโลดวงวิญญาณให้โชคแห่งนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็สิมสาธุสาธุฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคนสุรินทร์ทีวีนะครับ ยังอยู่คนสุรินทร์ทีวีนะครับ ขอให้ปังๆรวยๆเฮงๆกันทุกคน ให้โดนๆทุกคนนะครับ คนนี้นะครับ คุณผู้ชมจ้างนันทวันมานี่คนนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อนี่สอดแจ้งจ้างปางครับ อืมคืนนี้นะครับ มีหนังนันทวัน มีหนังนันทวันจอยักษ์จอยักษ์จอใหญ่นะครับเพิ่นจ้างมาบอกว่าจ้างมาสามหมื่นหาครับสามหมื่นห้ามาให้ชมกันนะครับ ชมฟรีครับบ่มีค่าตั๋วดอก เบิ่งฟรีเบิ่งฟรี
รถหนึ่งประมาณสองร้อยคนละคนละห้าคันกับซอเนาะแบบเนี่ยเต็มเลยวันนี้
ได้ตัวใดก็บนหนึ่งครับ
จ้า
ได้ตัวใดก็บนหนึ่ง
หาซี่สองจ้ะ
หาสี่สอง
เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวสิลืม
หาสี่สองนะครับคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศที่หลักกิโลด ตาเซให้โชคนะครับ แล้วก็ตาจันนะครับที่ให้โชคอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีผู้ที่ช่วยถมดินนะครับ ก็ที่เดินทางมาจากกรุงเทพเนาะก็สิบรถนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ผู้ที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เพื่อไปดินนะครับมาถมให้นะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อไว้จอดรถแล้วก็จะได้ให้พี่น้องได้ค้าขายกันที่นี่นะครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ